สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนลค่ะเพื่อนๆค่ะมาค่ะ วันนี้มาชายทะเลนะคะ หลังจากเก็บวิวให้เพื่อนๆดูก็มาซอดูคะน้าทะเลมาซอดูผักทะเลนะคะมาค่ะ มาลุ้นมาหมานกันนะจะได้หรือไม่ได้อะไรนะคะ กับติดบ้านติดไม้ติดมือนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆที่นาจงไว้ที่ว่า เล็กๆกอเล็ก ๆ ที่ว่ามันยังอยู่ใต้ดินนะคะเพื่อนๆดู ตอนนี้ตกกอเบลอแล้วนะคะ แล้วก็มียอดอ่อนด้วยค่ะเพื่อนๆน่าจะเก็บนะคะนี่ เอายอดอ่อนๆนะคะนี่ ยังมีให้เก็บค่ะนี่ ได้3ยอด โอ้ย4ยอดนี่ยังน้อยอยู่ค่ะนี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ การที่เราอยากเข้าไว้เราก็จะได้กินเห็นไหมคะ <laughs> ได้กินใบมันนะคะ เพราะว่า น่าจะไม่มีแล้วค่ะที่ขุดในดินนะคะนู่นค่ะ เพราะว่ามันแก่มันนิ่งไปหมดแล้วเนาะค่ะ นั่นค่ะ ที่อยากไว้เห็นไหมคะขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ไปค่ะเสาะต่อเพื่อได้อีกสักกำเนาะ ปาดกอนี้คืองามงามค่ะเพื่อนๆค่ะดู งามจริงๆแล้วก็ยังเขียวอยู่นะคะ เดี๋ยวนานลองใส่ถุงมือก่อน เขาเพิ่งโผล่มานะคะนี่ค่ะ โอ้ยยังได้เก็บเลยนะคะนี่ ยังพอได้เก็บค่ะเดี๋ยวนาลองเก็บนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงมือเก็บกันนะคะนี่ค่ะได้กอนึงนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนาลองโกยดินก่อนออกโกยหินออกก่อนนะคะ โอ้ยบางเปล่าคะนี่ ที่ยังอ่อนก็อ่อนนะคะนี่ โอ้ยกอนี้ก็พอได้กินแล้วค่ะนี่ไม่แก่ไม่อ่อนนะคะเพื่อนคะ เห็นไหมคะยังมีหน่อแก้วด้วยนี่ นี่ค่ะ แต่นาจะไม่เอามัน เดี๋ยวดูก่อนค่ะ โอ้ยหน่อนี้งามค่ะ เดี๋ยวหักเอาได้ป่ะนี่ค่ะ ปาด นี่ค่ะ หนึ่งหน่อ สองหน่อ นี่ค่ะ โอ้ยใบกำลังกินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ งาม แต่ที่อ่อนๆอย่างนี้นะจะไม่เอานะคะ เพราะว่าจะไว้ให้เขาทำพันธุ์เพราะว่า เราเอาต้นใหญ่เขาแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยังได้ยังได้ค่ะเพื่อนๆค่ะดู นี่ค่ะ งามงาม ยังขาวอยู่เลยค่ะ นี่ถ้ามาขุดเอาตอนนั้นน่าจะได้เนี่ยนะคะเนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้มาเนาะ ก็มาได้กินตอนนี้ก็ช่างมันเถอะก็ยังดีกว่าไม่ได้กินเนาะ ตัดเอาค่ะเอาที่อ่อนๆเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ใบนี้ก็ยังสวยนะคะนี่แต่ว่าไม่เอา เลือกได้อยู่ <laughs> นี่ค่ะ นี่ใบนี้ก็ยังงามนะคะนี่ค่ะแต่ว่าเราไม่เอา นี่ค่ะ เอาที่เรานี่มันจะได้แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่ โอ้ยใบนี้ก็งามโอ้ยใบนี้โดนมีดเอาเลยค่ะช่างมันเถอะ นะคะแค่เหลือปล่อยไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วจะไม่ถมมันนะคะ นี่ค่ะยังได้อยู่ดิ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นปะคะงามงาม <laughs> ยังได้กินค่ะยังได้กินนี่ กำนึงพอกินแล้วนี่ค่ะ โน่นนะคะดูค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ไปค่ะลองเดินดูต่อค่ะมันยังยาวเพราะหาดยาวไปนู่นค่ะถ้ามีก็จะเก็บนะคะถ้าไม่มีนะก็คงจะพอแค่นี้แหละค่ะเพราะว่ามันก็ยังพอ กินได้เนาะค่ะนี่ยังยอดอ่อนๆอยู่เลยค่ะ ไปค่ะ <coughs> นี่ค่ะเพื่อนๆนาเดินมาท้ายซอยท้าย หาดแล้วนะคะมาเจอตรงนี้กอหนึ่งค่ะนี่ค่ะมันมาลุ้นค่ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขุดดูก่อนนะคะ แล้วดูเพื่อนๆเขานั่นค่ะพ่อแม่พี่น้องเขา ก็จะเหลืองอมชอมไปหมดแล้วนะคะ ดอกก็ไม่มีนะคะเขาก็จะตายไปแบบนี้แหละค่ะยุบไปแบบนี้เลยนะคะแต่หัวก็ไม่ตายนะคะเพื่อนๆค่ะ ปีหน้าก็จะเกิดที่เก่าตรงนี้อีกนะคะนั่นค่ะ ก็เบ้อเร่อเลย แต่ เรามาลุ้นกอนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ขออนุญาตขุดก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมาขุดแล้วนะคะ มันก็จะได้เท่านี้แหละค่ะเพราะว่ามัน หน้าแล้งแล้วนะคะมันแล้งแล้วแล้วก็มันอยู่ใต้ดินนะคะมันอยู่ใต้หินเนาะค่ะมันก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆคะมาค่ะตัดกัน นี่ กำลังตี เป็นแส้เลยค่ะ เราก็จะจางเอานะคะนี่ กองไว้ก่อนค่ะ เหมาะจังเลยค่ะเพื่อนๆค่ะงามงาม มันอยู่ใต้ดีหินอยู่เลยอ่ะ หายากแล้วนะคะไม่มีแล้วค่ะเพราะว่า มันหมดฤดูเขาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่โอ้ยหน่อแก้ว ยังงามอยู่เลย นี่ค่ะ อุ้ยหัก อันนี้หัก แต่ก็ได้เยอะอยู่นะคะนี่ค่ะ น่าจะกวาดเอาเลยอย่างนี้ มันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ เป็นแก่ค่ะนี่ งามงาม หินข้างบนก็โกยลงมา มันก็ไหลลงมาเอง ถมมาไม่น่ามาแล้วมันถึงออกช้านะคะเพื่อนๆค่ะ เละหมดเลย หินถมมันค่ะ นี่ค่ะ ปาด งาม รากก็เน่า บางอันก็เน่านะคะเพื่อนๆค่ะ ต้องไปล้างดีๆ อุ้ย อุ้ย <laughs> คลื่นค่ะ คลื่น ได้ยินเสียงคลื่นมาทุ่มเลย แตกงามอยู่ค่ะ คลื่นอะไร อ๋อ เรือใหญ่มาค่ะ เรือใหญ่มา ข้างบนหน้านี่มันเป็นถนนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดู เห็นบ่นะคะ งาม ได้อีกสัก นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ถมมัน มันก็จะขึ้นมานะคะเพื่อนๆ มันจะขึ้นมาอีกนะคะ โอ้ หัก ค่ะ โอ้ น่าจะดึงเอาได้อยู่ค่ะ โอ้ ดึงจะได้จริงๆด้วยค่ะ ป๊าด งามบ่ค่ะ นี่ กองไว้ก่อน นี่ค่ะ โอ้ มันดึงได้ค่ะเพื่อนค่ะ แสดงว่ามัน คลื่นค่ะ นั่น คลื่น ได้ยินเสียงคลื่นบ่คะ โอ้ อันนี้ไม่ได้ละค่ะ ดินโถยโกยถมมาหมดเลย หิน นี่ค่ะ คลื่นค่ะ คลื่นแรงจังเลย โอ้ย มันยังน้อยๆอยู่ค่ะเพื่อนค่ะ โอ้ ถมมาไม่ไหวแล้วค่ะ นู่น ยาว ได้เท่านี้ละค่ะ รากเขายังอยู่ข้างล่างนะคะ หัวเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเดินมาจนนี่แล้วค่ะ มันก็แก่ มันก็แดง แห้งเหลืองไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆคะ นี่ค่ะ ผลงานวันนี้ อันนี้กอเมื่อกี้นะคะ ที่ว่ามันขึ้นโผล่มาดินมาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังอ่อนอยู่นะ มันกินได้ค่ะ แต่นางก็เลยเก็บ เพราะว่ามันจะไม่มีแล้วเนาะค่ะ เอาไว้กินค่ะ แล้วก็มาโชคดีได้อีกกอนึงนี่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย <laughs> งาม นี่ค่ะ ได้กอสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปจบกันด้วย อะไรนะ ไก่เป็ดน้ำเนาะค่ะ เป็ดทะเลนั่นนะคะ ไปค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะเพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้วันนี้จบด้วยภาพเป็ดน้ำงามๆนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าจะพาไปดูชมอะไรอีกนะคะ คลิปนี้วันนี้ สวัสดีจ้า